อ้าวสวัสดีครับผมช่างถานะครับวันนี้มาซ่อม รถเอ่อซูซูกิครับผม สติงเกอร์ซูซูกิสติงเกอร์ร้อยยี่สิบเนาะ ปัญหาคือตอนนี้ เบรกครับดิสเบรกหนา นี่ครับดิสเบรกหนาลึก ลึกครับ กำลงมาจนสุด กำลงมาจนสุดครับหล่อจังอยู่ นี่ครับเดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่งนะครับ ว่าอาการเป็นแนวใด เดี๋ยวตอนนี้หมุนล้อให้เบิ่งครับ นี่เห็นไหมครับการของเบรกเลยขั้นนี้ หมุนล้อแล้วก็เบรกครับ นี่ครับเบรกอยู่อยู่ครับ แต่ว่ามีเบรกจนสุดตัวนี้ถือว่าอันตรายครับ ตัวนี้คือว่าเบรกมันบ่ตึงเนาะ ตัวนี้อาการ กับเบรกบ่ตึง ครับอยู่อยู่แต่ว่ากำ กำนี่มือเบรกครับ นี่ครับ กำมือเบรกจนมาติดปอกเร่งสิครับจังมีเบรก โดยความเป็นจริงแล้วมันก็บ่ได้เนาะเวลาเขาขับขี่มือเขาสิอยู่นี่ครับเขากำมามันจะมาชนนี่มือเขาก่อนแต่ช่วงนี้ถือว่าบ่มีเลยนะครับ นี่อาการแนวนี้ บาดนี้เดี๋ยวสิลองไล่ลมมึงนะครับ อาการแปลกๆแนวนี้ พ่ออยู่เรื่อยครับ สำหรับพวกดิสเบรก นี่ครับบางเทื่อ ไปเฮ็ดมาไปไล่ลมได้หรือบ่ได้ลูกยางบางเทื่อก็โทษได้ลูกยางครับ เพราะลูกยางแม่ปั๊มบ่ดี ตัวบนตัวล่าง ลักษณะนี้เบรกมีอยู่แต่ลึกครับ เดี๋ยวจะลองไล่ลมเมืองนะครับ ขออนุญาต ถอดฝาปั๊มดิสเบรกบนครับ หลังจากการถอด ปั๊มบนเมืองแล้วครับ น้ำมันก็บ่ขาดบ่พองครับ ลองกำเบรกย่ำเมืองครับฟองอากาศก็บ่มีแต่ว่าลมหมดอยู่ครับบ่มีลมในระบบ ถ้ามีสิมีฟองอากาศพุ่งขึ้นมาครับมันเป็นหยังเบรกจังลึกครับมามีเบรกจนสุดเลยครับ จน ก้ามเบรกชน ปอกเร่งสิครับจังมีเบรกเอาเป็นหยังบะ มาหาสาเหตุเบิ่งครับ ตัวนี้เดี๋ยวสิลอง ลองไล่ลมเบิ่งเนาะครับ อ้าวลองย่ำไล่ลมเบิ่งครับเจแหวนเบอร์แปดนะครับดีที่สุดคือแหวนนะครับ <coughs> จะไปใส่ปากตายมุมมันจะล่มได้ครับ กำเบรกย่ำเบิ่ง ปล่อยลมเบิ่งครับ ครับ น้ำมันพุ่งออกครับลมบ่มี ขอควรระวังนิดนึงครับใส่น้ำล่างครับ มันจังสิบ่ได้กัดสีแม่ปั๊มกัดตรงล้อครับ ในการเฮ็ดเบรก <coughs> ใส่น้ำเปล่านี่แหละครับล้างเอาย่ำมึงอีกครับเทื่อสองมีลมบ่ บ่มีครับเห็นบ่ พุ่งออกมาเป็นน้ำมันล้วนๆครับ ถ้ามีลมมันจะมีฟองอากาศเป็นลมครับเสียงดังปลวดมาเลยครับ หาสาเหตุบ้างครับมันจะเป็นน้ำหยัง อาการแนวนี้มีเรื่อยอยู่ครับพอเรื่อยอยู่อาการแนวนี้อ้าวเดี๋ยวเธอเบิ้งครับ อ้าวเดี๋ยวสิแก้เรื่องอาการพิเศษแนวนี้เบิ้งแล้วลมกับบ่มีอากาศกับบ่มีแต่ว่าเบรกลึกกำมาจนสุดดิดเบรกล่างจัง ลูกสูบจังดันครับลมกับบ่มี อ้าวเดี๋ยวสิพิสูจน์บาดโดยการ ไล่ลมแบบใหม่ครับโดยถอด มือเบรกนี่ออกครับ เดี๋ยวเดินครับอ้าวครับ หลังจากการถอดมือเบรกนอกบาดเราเสียไล่ลมกัน สดๆครับไล่แบบนี้ โดยใส่ไขควงครับ ทางหลุดครับลูกสูบมันยังสีซักได้หลาย ตัวนี้ การไล่ลมแบบนี้เสียไล่ได้ได้เร็วครับได้หลาย ผมพ่อหลายขั้นนะครับบางเทื่อใส่มือเบรกมันนี่ มันไล่ลมเดี๋ยวบ่เบิดครับ ย่ำไปเรื่อยครับเพราะมันตึงบาดนี่เฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ เพราะมันตึงแล้วบาดนี่ใส่ตัวเฮานี่ครับ ดันใช้ข่วงเข้าไปเลยครับแล้วก็ปล่อยไล่ลม ก็ย่ำไปอีกครับ มันจะเริ่มมาแล้วครับ เหตุวิธีนี่มันลูกสูบสีซักเดือดหลายครับ เป็นคือกันกับ การตั้งเบียดตั้งคาดรถเขาไล่ล่ม บางเทื่อเขาตั้งหน่อยมันชักได้หน่อยครับ ตัวนี้เป็นวิธีพิเศษครับ สำหรับพวกไล่ล่มเนี่ย นี่ครับใส่ตัวดันแล้วก็ปล่อยไล่ล่มครับ เริ่มมาแล้ว พวกไปเปลี่ยนมาลูกยงลูกยางบ่ดีแล้วไล่ล่มจังได้ก็บ่ได้เบรกอยู่เลิกนี่มันสึกครับเห็นบ่ นี่ มันมีส่วนอยู่ครับ ความสึก ความสึกของตุ่มที่กดบาดนี่การสึกของหูนี่ มันก็เลยเลยเฮ็ดให้ระยะที่เวลาเขากำ ครับมันเสียไปมันฟรีก็ต้องใช้วิธีพิเศษครับแบบนี้ เขาไล่ล่ม ไล่ด้วยตรงครับไล่แบบนี้มันสิมันสิซักลูกสูบได้หลายครับ มันสิไล่ล่มได้หมดนะครับ แต่ก็ตัวดันเคยคว้างไว้ครับปล่อยล่ม เอาอีกเทื่อนึงครับเริ่มแน่นแล้วครับ แต่ใส่มือกำของมันนี่ไล่ก็จังได้ก็คือเก่าครับ พ่อมาหลายขั้นแล้วครับอาการแนวนี้ใส่ตัวดันครับ เคยคว้างไว้ปล่อยล่ม นั่นครับเห็นบ่ ลมสิพุ่งออกยางแห้ง มันสิแห้งก็เขาใส่ ใส่มือเบรกนี่ครับกำไร จะมันเป็นอีหยังของมันเหรอครับรถบางคันนี่บ่ได้อีหลีครับต้องใส่วิธีนี้ จังสิได้ เอาลองเบิ่ง เอาเพื่อความมั่นใจครับอีกเทื่อนึง เบิ้งนะครับบาด น้ำมันสิพุ่งแห้งเลย นี่เลยลักษณะนี่ พูดครับ พอลูกสูบมันซักได้สุดเนาะ นะครับเห็นบ่ ยุบน้อยเดียวครับ ตัวนี้ได้ ถือว่าโอเค ตัวนี้เบรก ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ กำยุบเข้ามา ประมาณเครื่องเส้นครับมันสิเริ่มลูกสูบปั๊มล่างสิเริ่มจับเห็นบ่ครับได้ละ ถ้าบ่ใส่วิธีนี้นะครับ แม่นสิเฮ็ดเบิดมือเบิดน้ำมันเบรกเป็นลิตรก็บ่ได้ เปลี่ยนลูกยางแล้วปั๊มดีปั๊มทรงแห้งอยู่ตัวล่างกับบ่หัว บาดพอมาไล่ลมใส่มือกำนี่ครับ ไล่ได้ลม น้ำมันพุ่งออกบ่แห้งทางบ่แห้งนี่นะครับ นี่ถือว่าเป็นปกติของเบรกครับมันจะประมาณนี้แหละครับ พอกำเข้ามายุบประมาณครึ่งเส้นบ่เกินเส้นหนึ่ง ลูกสูบมันต้องจับแหละครับ ผ้าเบรกต้องจับต้องแน่นเขากำเข้ามานี่ นี่คืออยู่ครับ ต่างเก่าได้ครับบาท อ่าเดี๋ยวทดลองให้เบิ่งบาท เติมน้ำมันเบรกนี่อย่าไปเติมหลายนะครับ บางคนผมเห็นเฮ็ดมาผมมาแก้เนี่ยเติมจนเต็มบูรูครับ บาดใส่ลูกยางใส่ฝาปิดไปมันไม่มีอากาศหายใจครับ อากาศระบายบ่พอตัวนี้ก็เป็นปัญหาอยู่นะครับหัวซึมทาง กัดสีปั๊มเบิด การเติมน้ำมันเบรกนี่ครับมันสิมีตาแมวเบิ่งอยู่เนาะด้านหลังนี่ ให้มันอยู่ประมาณเครื่องตาแมวก็พอครับอย่าไปเติมเต็มครับ คันเขาเติมเต็มพอใส่ฝาบาดใส่ยางระบายหายใจเนี่ยไปมันไปดันครับ มันสิปูมออกมา บาดนี่ยางกับแซ่นี่อยู่ในน้ำมัน บางขั้นนี่บวมหมดครับทุกอย่าง ย้อนว่าใส่น้ำมันหลาย คนย่านแต่มันขาด บ่แม่นครับ มันสิมีขีดสูงขีดต่ำอยู่ครับอยู่ตาแมว ถ้าอยู่ในช่วงตาแมวบ่มีปัญหาครับ ระหว่าง ข้างล่างมาหาเครื่องนี่ครับ ในช่วงเขาเนี่ยเห็นกับพ่อ นั่นครับเห็นบ่นี่เบรกสูงปกติครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่งครับบาดนี้ ด้วยการหมุนล้อนะครับปั่นล้อเบิ่ง ปั่นล้อเบิ่งสิเป็นแนวใดครับ น่ะเห็นบ่ครับ น่ะบาดใดบาดนั่นครับแล้วก็บ่เลิก บีบตามยุบเข้าไปเส้นเดียวครับจับ นะครับ โอเคครับบาด ใส่ได้ บ่เสียครับ ทุกอย่างปั๊มบนล่างดีเบิด เกิดมาจากสาเหตุตัวนี้แหละครับนี่เขาไล่ล่มโดยยกมือกำมันนี่ มันมันสิซักบ่หลายครับมันสิซักหน่อยมันซักได้ลูกสูบบ่สุด ก็เลยถอดต้องถอดออกสดๆแล้วก็ใส่แค่ข่วงนี่แหละครับ ไล่ล่มแท่นมือเบียครับทางให้สุดเลยทางปล่อยทางปล่อยทางปล่อยไปเรื่อยๆประมาณสิบเทื่อ เข้ากระดันเข้าไปบาดก็ปล่อยล่มครับ บาดนี้ ไล่ไปเรื่อยจนกว่ามันตึงตึงแล้วก็ บ่มีลมครับมีแต่น้ำมันพุ่งออกก็คือล็อกเบรกแล้วก็ใส่ไล่ครับโอเคนี่ครับ นี่คือระยะสเปคของมันเลยแหละครับนี่ยก เลือบเข้าไปเครื่องเส้นครับเส้นให้อยู่นะครับปกติ นี่ครับใช้ได้ นั่น นี่แหละครับปัญหาแนวหนึ่ง ปัญหาแก้ไข ที่บางคน บ่นึกบ่คาดฝันว่าจะเป็นไปได้ครับผมพ่อหลายขั้นแหละครับไล่ล่มบ่ได้ ไล่ล่มล่มสูงไล่เนี่ย ว่าถ้ามีไขควงประแจเบอร์แปดเท่านั้นครับ ท่านก็สามารถไล่ล่มเองได้ คือเอาอากาศออกจากน้ำมันแค่นั้นครับหลักการไล่ลมนี่ครับ แต่ก่อนนั้นมันมันซักได้หน่อยจะมันเป็นยังละ อยู่ในอยู่ในปั๊มดีดหรืออยู่ไสกับบ่ฮู้ครับถ้าไล่บ่ได้คือผมว่าต้องถอดมือเบรกออกแล้วก็แค่ควงทางเลยครับ มันจังสิสุด มันจังสิซักได้หลายนี่ครับเป็นปกติบาด ดิดเบรกจับบาดได้บาดน่ะลองแก้ไขเบิ่งครับสำหรับผู้ใด เจอปัญหา ดิสเบรก อยู่เลิกกำลึก ครับไล่ล่มบ่ได้จังซี่ไล่ยากครับเราลองสูตรนี้ครับเอามือเบรกออก แล้วก็ใส่แค่ข่วงนะครับทั่งเลย โยกให้สุด ไล่ไปกาว่าโลอากาศเบิดน้ำมันพุ่งแห้งกะใส่ได้ครับตัวนี้เร็วแห้งครับ แล้วก็ส่วนมากถ้าผมไล่ผมจะไล่ยังสี่นะครับไล่เร็วผมจะใส่มือเบรกมันสิเร็ว ครับตัวนี้เร็วแล้วก็ล่มเมื่อดีดีครับ เพราะว่าเขามาทางสด ลูกสูบมันซักได้หลายนะครับสาเหตุอ่าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมช่างถานะครับผมอ่า